สวัสดีทุกคน วันนี้เรามาแกะกล่องสุ่ม art toy กันอีกแล้วนะ วันนี้เราอยู่กับน้อง Molly Erosion Molly costume นะ ที่เขาไป X ค่าย Instinct Toy มา เราอะไปกดมาจากญี่ปุ่นมาแล้ว รอบที่แล้วที่เราไปญี่ปุ่นมา แล้วคืองานมันดีมาก มันสวยมากตัวมันใหญ่กว่ามอลลี่ที่แบบตัวอื่นนะเนาะ ในนี้กล่องนี้จะมี สิบสอง ตัวด้วยกันนี่ แบบนี้เลยมันน่ารักทุกตัวเลยนะทุกคน ซึ่งในกล่องนี้จะได้ สิบสอง ตัวที่ไม่ซ้ำ และมีสีพิเศษ หนึ่งตัว และเรายังมีสิทธิ์ลุ้นตัว secret ในนี้เหมือนกันนะ แต่ว่าเราจะสามารถลุ้นได้สองอย่างว่าเราจะได้ secret หรือเปล่า แล้วก็เราจะได้ตัวสีพิเศษตัวไหน แต่ก่อนอื่นก่อนเราจะเปิดกล่องนี้ นี่จ้า เรามีมอลลี่ที่เขาออกมาเป็นคอลเลกชันพิเศษเนาะ ถ้าใครที่เป็นแฟนคลับน้องมอลลี่อ่ะจะเห็นได้ว่าตัวมอลลี่นะเขาจะมีกับ X กับศิลปินคนนึงที่เป็นคอลเลกชันที่มอลลี่ถือดอกกุหลาบอะทุกคน ก็คือ มิก้านินากาวะนะ ก็คือคนนี้คือคนเดียวกัน เราอะกดมาตอน หกจุดหก เขามีแคมเปญออกมา หกหก เป็นงานเป็นเดือน Pride Month คือชุดน้องก็เป็นชุดยูกาตะที่เป็นแบบสีสีรุ้งอะทุกคน เราเกะเลยแล้วกัน เราว่ามันสวยนะ ตัวนี้เก้าร้อยยี่สิบบาทราคาป้ายนะทุกคน แต่อันเนี้ยก็มีเป็นหลักเขาขายหลักร้อยตัวเหมือนกันเนาะ ไม่ได้แบบไม่ได้หายากหรือกดยากขนาดนั้นอะแต่อันเนี้ยคือเหมือนแบบ แต่คือมันก็เป็นคอลเลคชันพิเศษเราว่ามันมันเก๋อะมันเป็นแบบเหมือนเหมือนตัวการ์ตูนญี่ปุ่นสมัยก่อนแฟชั่นคนญี่ปุ่นสมัยก่อนที่เป็นแบบที่เขาจะแต่งตัวเก๋ๆแบบนึงนะเราเห็นหลายคนก็กดได้เหมือนกันนะแต่เขาออกมาเขาบอกออกมาเดือน Pride Month ชุดยูกาตะสีอุ้ยชุดยูกาตะสีม่วงม่วงชมพูเธอโอไฮโยก็ใช่มาน่ารักไหมน้องใส่ส้นสูง เออ ลืมบอกชื่อคอลเลกชันตัวนี้จะชื่อว่าคอลเลกชัน Rainbow Bob เราว่ามันคงมาจากสีชุดที่เป็น rainbow แล้วก็ผมบ๊อบก็คือคอลเลกชัน Rainbow Bob นี่ดูดี detail ผมมันน่ารักมากเลยนะ น่ารักไหมโทษน่ารักไหมใช่ว่าน่ารักนะ คนมา ถึงคิวที่เราจะเปิดมอลลี่กูกูมอลลี่มอลลี่กัน อันนี้เราขอออกไปก่อน มาเปิดน้องมอลลี่มอลลี่มอลลี่มอนใจ นี่หมวกก็จะมีสิบสองกล่องแบบนี้ จริงๆอ่ะที่เราชอบคอลเลกชันเนี้ยเพราะว่าสีมันแบบ สีมันน่ารักอะทุกคน เราจะเริ่มจากกล่องแรกเลยนะ <gasps> เราอะอยากได้ secret มากเพราะว่า secret อะเขา up ราคากันไปค่อนข้างแพง ถ้าใครเห็นนะเราว่าอาจจะแบบนึกออก มันจะเป็นตัวที่ใส่มงกุฎแล้วมันจะมีเป็นเหมือนลูกแก้วบนมงกุฎอีกทีนึงอะเป็นสีสีอะทุกคนน่ารักมาก น่ารักมากจริงๆ ตัวแรก number one อุ้ย ว้ายนี่ตัวสีพิเศษไหมอ่ะไม่ใช่ใช่ไหม คือ Instinct Toy อ่ะเขาอ่ะจะมีเป็นลูกหมี ส่วนใหญ่จะเป็นแบบตัว Fluffy เป็นลูกหมี อันนี้ก็จะเป็นผลงานของเขาใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็นแบบ มอลลี่ใส่ชุดของ Instinct Toy แกน่ารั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 กเฮ้ย โหเธอดู เท่านี่แขนหักได้นะ เฮ้ยข้างนี้ก็หักได้ หัวก็หมุนได้ทุกคน นี่นี่นี่เผื่อไปแล้ว แตนแตนแตนนี่นะตัวที่หนึ่งเออนี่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 ข้างหลังเขาก็จะมีสัญลักษณ์ของตัว Instinct Toy นะก็จะเป็นแบบรูป รูปสัตว์ประหลาด เขาใส่ตัวถ่วงเท่ากันไหม อ้าวเห็นเลยยังไม่ทันแกะ ตัวนี้จริงๆอ่ะเราได้แหละเราได้มาแล้วเพราะว่าเราอ่ะแกะสุ่มไปสี่รอบแล้ว ไม่ใช่สี่รอบสี่กล่อง บอกเราแกะไปสี่กล่องแล้ว ไอ้ลิควิดมอนลี่ นี่นี่ แต่น้องตัวนี้ยืนไม่ได้อะฉันทำให้นางยืนไม่ได้อะทุกคน นี่นี่นี่แขนขยับได้นะ ตื่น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  เขาเรียกอะไรนะตัวจอยเหรอตัวจอยน้องอะแขนน้องอะตรงข้อเป็นวงกลมขยับได้ทั้งแขนและเท้าแกน้องเขายืนไม่ได้ ขออภัย เนี่ยคอลเลกชันเนี้ย ถ้าใครที่แบบไปซื้อเป็นตัวราคาเขาก็ไม่ได้แรงนะในกลุ่ม แต่ว่าจะแรงกับตัวสีพิเศษเพราะสีพิเศษมันแบบยกชุดอะมันมีแค่มันมีแค่ตัวเดียว ที่เป็นแบบสีพิเศษ เห็นยังหนึ่งสองสามโอ้ นี่คือตัวนั้นไหม ใช่ไหม ตัวนี้ชื่อว่าไอ วินเซนต์มอลลี่อ่านว่าวินเซนต์ป่ะ ไอวินเซนต์มอลลี่หรอ นี่ทุกคน detail แบบ detail คือดีนี่เห็นไหม อันเนี้ยอ๋อมันคือสัญลักษณ์ของ Instinct Toy เห็นไหมเขาก็จะมีแบบที่ที่ขาน้องก็มีโตโตโตแบบเป็นตัวเป็นลูกกระตาแล้วเป็นฟันอะอยู่สองข้างอยู่สองข้างเลยทุกคนนี่นี่นี่ เราอะแต่ว่าเราอะจะได้สีพิเศษไม่ซ้ำแล้วอันนี้ก็คือน้องตัวเดียวกันนะ ความเหมือนที่ต่างความต่างที่เหมือนทุกคน ที่สี ทายไม่ถูกอ่ะเพราะว่ามันมีขนทุกตัวเลยค่ะ แต่โอ้ น่ารักมาก Snowy Molly อันนี้ ชื่อว่าน้อง Snowy Molly นะ เขามีหมวกมาให้เรา แล้วก็มีไอตัว ไอตัวเนี้ย ไอตัว fluffy สองตัวที่เป็นเหมือน snow อะมาให้ด้วยเหมือนกัน อ่ะ อันนี้ เดี๋ยวเราแกะต่อไปเราจะได้ไม่ช้านะ ตอนตอน ตอนตอน อุ้ย สีซ้ำ ตอนนี้เรามีแล้ว ตัวนี้ก็น่ารักมากเหมือนกัน น้องตัวสีม่วง ม่วงอ่อน ตัวกลมๆ ผมสี บานเย็น เขาจะมีตัว fluffy มาให้ด้วยหนึ่งตัวแบบนี้ ไปมาค่ะ นี่จากการ์ด monster fluffy มอลลี่ น่ารักไหม คือเราบอกเลยว่า เออ มันจะเป็นแบบตัวเหมือนเขาเรียกอะไรนะ เป็นตัว ตัวการ์ตูนของ ของ Instinct Toy อ่ะ เขาอ่ะ ก็คือเป็นตัวแบบนี้แหละ เขาจะมีแบบตัวขนๆเยอะๆ มันก็เลยแบบทำให้น่ารัก แล้วซึ่งส่วนใหญ่เขาก็จะมีสีที่เป็นเหมือนแบบพวกสีพาสเทลอะเยอะ อืม เขาก็มีแบบตัวใสๆก็มีอะไรอย่างเงี้ย เออ เราว่าเราอ่ะ ชอบแหละ มันน่ารัก เห็นยัง เห็นยัง สีอะไร เห็นยัง แซม ชื่ออะไร อินส์มอลลี่ ทำไมยืนไม่ได้เงอะเงอะตัวเนี้ยผมสีทองแล้วเป็นแบบ เป็นสีทองแบบ แวววาวทุกคน สีขาวก็เป็นแบบสีขาวมุกอะ ว้ายตัวนี้ก็สวย เออการ์ดถูกแหละ เต้นเต้น เฮ้ย ทำไมตัวนี้มันถึง หัวหมีสีขาว โอ้ย ตัวนี้ก็น่ารักทุกคน มันจะผมสีทองคนละแบบกับตัวเมื่อกี้นะ เฮ้ย ตัวนี้อันนี้เยอะมาก accessory เยอะมาก
One hour later.
ประมาณนี้นะทุกคน นี่น้องก็จะอยู่ประมาณนี้ ตัวนี้ชื่อว่า คูริโอ ตัวต่อไปกันเลย เราเหลืออีกสามสี่ สี่ตัว เฮ้ย ห้าตัว เมื่อกี้แอบเห็นสีการ์ดข้างหลังแล้วว่าเป็นสีรุ้งธรรมดา คอลเลคชันนี้ถ้าเป็นสีรุ้งธรรมดาคือตัวปกติ ถ้าได้การ์ดสีทองจะเป็นสีพิเศษ เฮ้ย มาแล้วฮาโลวีน สีพิเศษยังไม่ออกเลยอ่ะ คือตัวเมื่อกี้คือตัวที่เราโชว์ให้ดูตั้งแต่แรกเนาะ detail เขาดี ตัวนี้คือ detail ดีมาก สีจะเป็นแบบ สีทองแบบ ทอง อะไรนะ เราคำอ่ะ เราก็ดูไม่ออกหรอกว่าเราจะได้ตัวอะไร หนึ่ง สองสาม อุ้ยน้องกระต่ายอุ้ยน่ารักมาก เฮ้ยตัวนี้สีพิเศษเหรอ เฮ้ยทุกคน ตัวเนี้ย ถ้าสีปกติอ่ะจะเป็นสีขาวแล้วก็ตัวไฟอ่ะ มันจะเป็นสีขาว ชุดอาจจะเป็นสีขาวแล้วตัวไฟตรงเนี้ย จะเป็นสีแดง เฮ้ยแต่จริงๆตัวเนี้ย สีปกติก็น่ารักอยู่แล้วอะ แต่พอมาเป็นสีพิเศษอะ มันแบบ ดูความดูความเป็นสีขาวมุกอะโอ้โหน่ารักมากเลยอะ แล้วชอบผมสีชมพูอีกอะชมพูแบบช็อก shocking pink ได้ไหม เกิน shocking pink ไปอีกน่ารัก น่ารักชิบปุ้งเลย
น่ารักชิบปุงเลย ไม่เจอแล้วผมโคตรคิดถึงเลย
โอ้ย อุ๊ย
ถูกใจแต่เธอ
อันนี้เดี๋ยวเราค่อยประกอบไปดูนะทุกคน น่ารักไหมน่ารักไหม พูดสิว่าน่ารัก พูดสิว่าน่ารัก เฮ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ มาเราจะแกะกล่องต่อไปเลยนะ ชึบ แต่เราว่าเราอ่ะได้ตัวที่เราอยากได้แต่เป็นสี สีพิเศษไปแล้ว แน่นโอ้ดูทุกคนตัวนี้ก็น่ารัก น้องเหมือนแบบมอนนี่ดึงดึงหมวกหูหมี ที่ข้างหนึ่งเขาบอกว่าตัวเนี้ยสะท้อนแสงด้วยนะ อ๋อเรืองแสงพูดผิด แอดแอดนี่ดูดี ดูดูดูหมวกเขาเห็นไหมข้างหนึ่งเป็นตากบาด แบบแอะแอะอย่างเงี้ย มามอลลี่แอะ สองกล่องสุดท้ายทุกคนเอากล่องไหนก่อนแต่นั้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 น ขวาร้ายซ้ายดีเหลือกี่ตัว อุ้ยตัวที่เราอยากได้ยังไม่ออกเลยอ่ะตัวตัวหมีนั่ง กับ กับ มันชื่ออะไรวะ กอซิลล่า ไม่ใช่ชื่ออะไรอ่ะ มังกร ไม่ใช่จระเข้ ไดโนเสาร์ แต่โอ้ ปุ๊บก็มาเป่าตัวนี้ก็สีสวยว่ะ ตอนแรกอะนะ ที่เห็นรีวิวอะนึกว่าสีเขียวอะจะเหมือนกับเขียวนี้เว้ย นึกว่ามันจะเป็นแบบเขียวใสๆอะในหนึ่งตัวจะได้รับแบบหลาย texture จาก จากตัวมันวิอันนี้ก็ดีมากดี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  เนี่ยเห็นไหมแล้วก็มันจะมีแบบตัวอันเนี้ยตัวเนี้ย ที่เพื่อให้เห็นว่าเป็นของ Instinct Toy อะ Princess Molly จ้า อุ้ยสีสวยมากสีสวยมากสีสวยมาก แหว ตัวสุดท้าย secret อยู่ในหรือเปล่า secret สีธรรมดาก็ได้ ต้องเป็นหมีเขาแล้วแหละ หมีสีน้ำตาลแน่นอน อ้วน ใช่ไหม นี่ทุกคนตัวนี้น่ารักมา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 ก อันเนี้ยเหมือนในเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์ ที่เป็นอะไรอะ ที่เขา เล่นเกมขี่ไม้กวาดไล่จับกันอะ เมื่อกี้มานี่จ้าอยากได้ตัวแรกแต่ออกตัวสุดท้าย เปิดครบไปแล้วทั้งสิบสองตัว ในหนึ่งกล่องของเรา ตัวสีพิเศษไม่ซ้ำกันอันนี้ก็คือที่เราเคยได้มาอยู่แล้ว แต่ตัวเนี้ยไม่เห็นไม่เคยเห็นจริงๆนะที่ดูคลิปมา เคยเห็นนะ เคยเห็นด้วยเหรอ เอาเป็นว่าเราไม่เคยเห็น แต่ว่าน่ารักมาก แก สีผมนางแบบ แล้วดูนางทำท่าดิ แล้วเวลายืนก็จะแบบเหมือนแบบ เต้งตูดอะตัวนี้ทำได้หลายท่ามากเลยนะเห็นเขาดัดดัดกันอ่ะทุกคนยังไม่จบ เราสั่งใน Shopee ที่เป็น Official ของ Pop Mart ใช่ไหมเราก็เลยได้อันนี้มา น้องดีมู ที่เขาที่เขาแถมให้มากับอันนี้เป็นสติกเกอร์น้องดีมูกำลังอาบน้ำน่ารัก มันก็ล็อกก็ล็อกกระแรกกระรอกกระแรกโอ้เป็นหวี อันนี้มันจะชื่อคอลเลคชัน Sunflower นะ ดีมูกับ Pop Mart นี่ไม่ใช่หวีนี่หว่านี่อะไรอ่ะโอ้พวงกุญแจ โอ้เป็นกระจกทุกคน น่ารักนะ ดูสิ นี่จ้า แล้วแกะพลาสติกข้างหน้าออกก่อนนะจ้า สำหรับวันนี้ ผลประกอบการไปที่น่าพอใจ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ เราจะได้มีกำลังใจในการซื้อกล่องสุ่ม ยกแพ็คต่อไปค่ะ